ตัวฟรีตัวฟรี แต้มฟรีฮะแต้มฟรีสะดุดอ๋อหายยังหายยัง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> เรียบร้อยพีตู้เก็บไป1ครับ ไม่คนที่พี่ดูมันเขาก็ไม่ได้เกรียนอะไรขนาดนั้นนะเขาก็เล่นตามปกตินะผมโดนเกรียนเฉย ตั้งใจยิงอ่ะไอชุดสีส้มมาครับพี่ไอนี่เหรอสมาร์ทนี่เหรอ อะไรวะ เทโก้095พี่ชื่อเกียนโอเค ทีโกโอเค แล้วก็พี่จะได้จดบันทึกไว้E E E แล้วก็ ยังไงฮะเบอร์เรียมซ้ายเอาซีโบมาฮะแล้ววันนี้น้องปอนปั๊บปั๊บไม่โดนฮะ ฮีสตู้เก็บไปอีกหนึ่งแต้มฮะ น้องปอนยังไงน้องปอนยังไงฮะเชียร์ปอนไอสัตว์กูเชียร์ปอนกูพูดเลย ไม่เอาแซมเปล่า เมื่อกี้เน็ตปิงครับตอนที่เน็ตหายปิงตุยเลย <laughs> เส้นจ่อเกียนฟันผมเฮ้ยเราเผื่อวิ่งไปโดนหรือเปล่านะฮะ อาจจะเผลอไปโดนอาจจะเผลอไปโดนนะ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบเอาว่าเอาว่าเฮ้ยเฮ้ยปอนไว้แจกันไว้แจกัน ยังไงยังไง นี่ไงนี่ไง อย่ามาใกล้กันนายเดี๋ยวโดนลูกหลงกันนายพวกนี้เนี่ยนี่ไง นี่ไงเรียบร้อยอ่ะโอ้โหเซตหยอเอาวะเอาว่าเซตหยอพี่ตู้เอาเปล่าเอาละเซตหยอกับพี่ตู้ฮะตอนนี้ทุกคนต่างก็ได้5แต้มมา2คนนี้แล้วก็ยังไงฮะ ใครจะเป็นฝ่ายที่เก่งกว่ากัน มึงยังไงเซตหย่อซีห่อ2ห่อใส่ไข่ ระวังโดนลูกหลงนะทุกคนสแปมเมื่อไหร่จะมา เอาแล้วเรียบร้อยฮะเซตหย่อ เอาฮะเซตหย่อเอาฮะเซตหย่อฮะ ยังไงครับยังไงครับเซตหย่อ จับ จับ จะทันหรือเปล่าตอนนี้เหลือ9คนแล้วฮะ เซตจอเหลือ9คนแล้วนะเซตจอต้องรีบเก็บฮะเซตจอโอ้ย มันมาแล้วฮะเซตจอ7คิวแล้วเซตจอต้องรีบที่มีสกอร์สูงขึ้นหรือเปล่าวงบีบมาแล้วยังไงฮะ ต้องรีบต้องรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ อย่ามั่วอย่ามั่วเรียบร้อย เมื่อกี้นี่ใครยิงผิดคนเมื่อกี้นี่โทษ เอาเซตจอ ไอ้หมิงเป็นตัวแถมให้หมิงตัวแถมหมิงตัวแถม เฮีย มั่วเขาชิบหายเลยนี่ ไอ้หมิงตัวแถมไอ้หมิงตัวแถมไอ้หมิงตัวแถม ไอ้หมิงตัวแถมนะทุกคน ให้ไอ้หมิงเป็นตัวแถมไปเรียบร้อยฮะหมิงเจอเซตจอเก็บไปฮะโอ้เซตจอเซตจอ สวย สวยเซตจอ อีกนิดเดียว เอา ปะโท โอ้โหเซตจอ โอ้เรียบร้อยฮะ แชมป์ก็ยังคงเป็นบราซิลเหมือนเดิมครับตอนนี้มาแล้วครับพี่ชายสวัสดี